อันนี้ก็คือเดือนที่เจ็ดละ นี่คือภาพอัลตราซาวด์สี่มิตินะคะ ที่เราอยากได้กัน เห็นน้องไหมคะ น้องกำลังทำอะไรอยู่ เครียด เครียดมาก อมเท้าดีกว่า เอามือปิดหัวด้วย ปิดหัวปิดหูนะคะ ค่ะ ก็คือในช่วงของเดือนที่เจ็ดเนี่ย ช่วงนี้จะเริ่มมีในเรื่องของอาการมดลูกบีบตัว คุณแม่คนไหนอายุครรภ์เกิน ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์แล้วเริ่มรู้สึกท้องแข็งไหมคะ หมอว่าประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้วโดยมากหมอก็จะชอบบอกอยู่ละ คือยังไม่เกิดก็จะบอกก่อน ถ้าอายุครรภ์ประมาณนี้จะเริ่มบอกแล้วว่าจะเริ่มมีอาการท้องแข็งนะคะ เพราะว่าคุณแม่ชอบกังวลน่ะ เอ้ยทำไมท้องมันแข็ง แล้วท้องแข็งอย่างนี้ปกติไหม แล้วจะคลอดก่อนกำหนดไหม แล้วสรุปอันนี้คือลูกโก่งตัวหรือเปล่า หรืออันนี้คือมดลูกบีบตัวหรืออะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวจะบอกนะคะ หนึ่งเลยนะคะ ถ้าหากว่าอายุครรภ์ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ย เวลาคุณแม่นอนหงายเนี่ย ท้องเรามันจะนูนค่อนข้างชัด มันจะเริ่มใหญ่ละ วิธีสังเกตเรื่องของอาการท้องแข็งที่ดีที่สุด ว่ามันเป็นอาการท้องแข็งที่จะทำให้คลอดก่อนกำหนดไหมอ่ะ คุณแม่จำเป็นจะต้องนอนราบ ในท่านอนหงายด้วย ไม่ใช่นอนตะแคง แล้วไม่ใช่ตอนเดิน และไม่ใช่ตอนยืนหรือนั่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกกังวลว่าการท้องแข็งของเรานั้นเป็นมดลูกบีบตัวที่จะทำให้คลอดก่อนกำหนดไหม เราจะต้องหาที่นอนก่อนค่ะ นอนที่โซฟาก็ได้ นอนที่เตียงก็ได้ หรืออยู่บ้านเราจะนอนพื้นก็ได้นะคะ นอนราบ แล้วก็นอนหงายตัว เอามือจับที่หน้าท้องของเรา แบบนี้ วางสองมือด้วยนะคะ ก็คือให้ฝ่ามือของเราอ่ะอยู่ข้างๆสะดือ ทั้งสองข้าง อ่า ซึ่งพอเราวางแบบนี้ปุ๊บเนี่ยให้วางเฉยๆ เหมือนเวลาเรานอนแล้วก็วางเฉยๆอะค่ะ ถ้าหากว่าระหว่างที่เรานอนพักเนี่ย ภายในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง ไม่มีท้องแข็ง คือเวลาท้องแข็งมันก็จะตึงขึ้นมาแล้วมือเราอาจจะสัมผัสได้นะคะ ถ้าหากว่ามีอาการท้องแข็งเนี่ย มือทั้งสองข้างมันจะมีความรู้สึกของการตึงพร้อมกันทั้งสองข้าง จะไม่ใช่การตึงข้างใดข้างหนึ่งอ่ะ คือถ้าท้องข้างหนึ่งมือมันรู้สึกว่ามีอะไรมาชนให้ตึงๆ แต่อีกข้างหนึ่งก็ยังนิ่มดี อันนี้คือเด็กโก่งตัว ส่วนที่แข็งนั้นคือหลังหลังของเด็กที่เขากำลังโก่งตัวอยู่ แต่ถ้าหากว่าเป็นลักษณะของมดลูกบีบตัวเนี่ย มดลูกของเราเป็นทรงกลม เวลาแข็งเนี่ยมันจะเป็นการตึง ตึงในลักษณะเหมือนเราเป่าลูกโป่ง เพราะฉะนั้นมือเราอาจจะสัมผัสความตึงได้สองข้างพร้อมๆกัน ในเวลาเดียวกัน ซึ่งอันเนี้ยเป็นตัวที่บอกว่ามดลูกกำลังบีบตัว แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าในอายุครรภ์ประมาณนี้มดลูกมันบีบตัวอยู่แล้ว ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามดลูกที่บีบตอนนี้เราต้องรีบมาโรงพยาบาล ถ้าหากภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะมีการแข็งตัวของมดลูกตั้งแต่หกครั้งขึ้นไป ห้าถึงหก ครั้งต่อชั่วโมงต่อเนื่องกันตั้งแต่สองชั่วโมงขึ้นไป ไม่ต้องรอเจ็บไม่ต้องรอน้ำเดินนะคะให้รีบมา เพราะสิ่งนี้เป็นตัวที่กำลังเตือนเราว่าเรากำลังจะคลอดก่อนกำหนด ถ้าหากเรารอเจ็บเรารอน้ำเดินคุณมาโรงพยาบาลน่ะคือเพื่อมาคลอด เพราะว่าหมอยับยั้งคลอดไม่ทัน แต่ถ้าเรามาตั้งแต่เริ่มมีอาการแต่เนิ่นๆนะคะปากมดลูกยังไม่เปิดแล้วมาถึงโรงพยาบาลตรวจพบเนี่ยเราจะมียายับยั้งการคลอดให้นะคะเพื่อที่จะยืดอายุครรภ์ให้เขาไปคลอดตอนครบ ทีนี้ถามว่าเราอายุครรภ์ตอนนี้คลอดได้ไหมคือถ้ามันฉุกเฉินน่ะอย่างบางคนคือเขาไม่รู้สึกจริงๆอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะไม่ได้สังเกตมัวแต่ทำงานอย่างเงี้ยแล้วท้องแข็งไปเรื่อยๆจนแบบน้ำเดินนะคะคือถ้ามีภาวะน้ำเดินต้องคลอดทุกกรณีไม่เกี่ยวกับอายุครรภ์นะคะแต่เด็กจะรอดหรือไม่รอดคือขึ้นกับเด็ก ขึ้นกับอายุครรภ์ณวันที่คลอดทีนี้ถ้าในอายุครรภ์ประมาณนี้ถามว่าคลอดออกมาแล้วรอดไหมรอดรอดชีวิตแต่เข้า ไอ ซี ยู เป็นเดือนเหมือนกัน นานนะคะเพราะฉะนั้นคือดีที่สุดคือเราควรที่จะคลอดในอายุครรภ์ที่ครบกำหนดแต่เด็กทุกคนมีโอกาสคลอดได้ตลอดเวลาถ้ามีมดลูกบีบตัวแล้วปากมดลูกเปิด นะคะ ไม่ต้องคิดว่าเอ๊ยยังไม่ครบกำหนดหลอกรออีกหน่อยไม่ค่ะในอายุครรภ์ที่ประมาณนี้ควรต้องรีบมาเลยเพราะว่าเป็นเวลาทองที่เราจะยับยั้งคลอดนะคะถ้าปล่อยข้ามวันข้ามคืนก็มาไม่ทันก็หลายรายแล้วนะคะก็จะน่าเสียดายนิดนึง แล้วอีกเรื่องนึงเลยก็คือเรื่องของอาการนับช่วงเนี้ยที่บอกว่าให้นับลูกดิ้นน่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าในอายุครรภ์ตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปค่ะความรู้สึกเดิมที่คุณแม่รู้สึกว่าน้องดิ้นจนไม่รู้จะนับยังไงอ่ะช่วงเนี้ยเด็กจะเริ่มดิ้น ลดลงในบางรายนะคะ อ่า นี่